ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บูธ htc แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรเด็ดๆมาออกกันบ้าง แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรกันบ้าง
โอเค พี่ช่วยบอกโปรโมชั่นงานนี้หน่อยค่ะว่า htc มีอะไรเด็ดๆบ้าง
ก็แถมเคส แถมฟิล์มกันรอยค่ะ ชาร์จ power bank อะค่ะ แล้ว
ซื้อรุ่นไหนถึงจะแถมอะคะ
ก็ถ้าสมมติรุ่นนี้ก็แลกซื้อ
รุ่นนี้รุ่นอะไรเอ่ย
ตัวนี้ 1S ค่ะ แลกซื้อ Beats Solo ได้ในราคา 1,990 บาท
รุ่นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
15,900 ค่ะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือแถมบลูทูธนะคะเป็นลำโพงค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แถมใช่
รุ่นนี้มีอะไรเด่นๆบ้าง
ตัวนี้กระจกเป็น Super AMOLED ค่ะ แล้วก็เป็น Dual Core 1.7 กล้องหลัง 8 ล้าน กล้องหน้า 1กล้องหน้า VGA ค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปต่อเนื่องได้ 99 ช็อต